สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนอยู่ในช่อง Pokémon Anime เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาต่อครับผมกับ Paradox Pokémon ตัวเกือบสุดท้ายนะผมนะ ก็คือ ซาซันด้านั่นเองนะผมนะซาซันด้าเนี่ยเป็นโปเกมอน pseudo ของ Gen 5เลยนะผมนะไปดูดีกว่าว่า มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างนะผมนะ ซาซันด้าเนี่ยเป็นมังกร3หัวนะผมนะคือจริงๆไอ้ตรงแขนมันนะถามว่าเป็นหัวไหมมันก็อาจจะใช่แต่มันก็ ไม่ถึงนะผมไม่ถึงก็เป็นหัวแบบสมบูรณ์นะผมนะ ซาซันด้าเนี่ยเป็นมังกรเนาะมังกร ซึ่งทุกคนก็แซวนั่นแหละ ว่าเหมือนกับคิงกิโดล่าในเรื่องกอซิล่าเลยนะผมนะก็เหมือนจริงอะไรนะ เหมือนจริงเหมือนจริง ซึ่งซาซันด้าเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ร่างนะผมตามภาพนี้เลยนะผมนะ แม้หัวมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากร่างแรกมีหัวเดียวร่าง2มี2หัวร่าง3มี3หัวนะผมนะ ซึ่งบอกเลยว่าซาซันด้าเนี่ยเป็นหนึ่งในโปเกมอน pseudo ที่ผมชอบมากชอบดีไซน์มันนะเท่สง่ามากเลยนะผมนะ และชอบตอนที่มันใช้ท่าโจมตี3ธาตุมากเลยที่แบบยิงไฟน้ำน้ำแข็งออกมาพร้อมกันนะโหโคตรเท่เลย เท่มากชอบ แล้วมันก็มีบทเป็นโปเกมอนเก่งๆเยอะเลยนะผมนะอย่างเป็นโปเกมอนตัวที่ดับฝันซาชินะในลีก Gen 5จากการโปเกมอนของซีไปตั้ง 4-5 ตัวตั้ง 3-4 ตัวเนี่ยโอ้โห แถมเป็นหนึ่งในโปเกมอนของวาตารุด้วย แชมเปี้ยนของเขตคันโตและโจโต ไม่ธรรมดานะผมนะ แถมสเกลพลังของซาซันด้าเนี่ยปกติเขาบอกไว้เลยนะผมว่า ถ้าซาซันด้าโกรธเนี่ยมันสามารถทำลายแบบหมู่บ้านได้เลยนะทำลายแบบเมืองย่อมๆได้เลยนะผมนะคือแบบพลังเวอร์มาก จริงๆ มันก็จะมีร่าง Paradox นะผมก็คือซันโดล่าร่างอนาคตนะผมนะ ซึ่งก็ดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนตัวร่างปัจจุบันเลยนะผมนะ แต่ถ้าดูดีๆจะเห็นว่ามันคือหุ่นยนต์เนาะโดยเฉพาะส่วนสีฟ้าที่เป็นหน้ามันน่ะ ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นเป็นแบบโอ้โหตารางเลยนะผมนะตารางเป็นเส้นเลยอ่ะ นั่นแหละ ซึ่งซาซันด้าในเวอร์ชันอนาคตเนี่ยมันจะมีธาตุไม่เหมือนกับตัวหลักด้วยนะผมนะ เพราะตัวหลักมันจะเป็นมังกรมืดใช่ไหมปัจจุบันน่ะแต่ว่าร่างอนาคตเนี่ยมันเป็น มืดบินนะผมนะมันเลยไม่แพ้ ตัว fairy คูณ4นะผมนะ และที่สำคัญก็คือซาซันด้าร่างอนาคตเนี่ย stat ไม่ถึง600นะแค่570เอง จะบอกว่าซันด้าร่างอนาคตอ่อนกว่าไหมก็ไม่เชิงนะผมนะเพราะมันแพ้ธาตุน้อยกว่าไง นั่นแหละ พูดถึงในเกมนะ ในเมก็ต้องรอดูว่ามันจะมีบทตอนไหนยังไงนะผมนะผมก็อยากเห็นมากเลยเนี่ยซันด้าร่างอนาคตเนี่ย ก็ซาซันด้าร่างอนาคตก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนของ AI ทูโร่ในภาคไวโอเลตนั่นเองนะผมนะ เนี่ยแหละ ส่วนการวิเคราะห์พลังอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ต้องหรอกมั้งเพราะมันก็นั่นแหละเห็นอยู่ก็พูดเหมือนเดิมอีกแล้วแหละว่า คือเขาคงอยากจะ สร้างซาซันด้าที่เหมือนกับตัวจริงมากแต่มั้งแต่พยายามจะกลบจุดอ่อนของมันก็เลยเปลี่ยนธาตุมันก็เลยกลายเป็นมังกรกลายเป็นบินมืดแทนที่จะเป็นมังกรมืดนะผมนะเพื่อไม่ให้แพ้ fairy คูณ4หรือเปล่า นี่ผมคิดนะถึงที่ทำแบบเนี้ย และรู้สึกว่าซาซันด้าไอ้ร่างอนาคตเนี่ยเหมือนมันจะตัวเล็กกว่าซาซันด้าร่างปัจจุบันด้วยนะผมนะไม่รู้คิดไปเองเปล่า นะครับผมนะก็เรื่องก็มีประมาณนี้แหละผมนะกับการวิเคราะห์มโนพลังนะผมนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับซาซันด้าร่างปัจจุบันและร่างอนาคตก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับทุกคน ที่ดูวิดีโอของผม สวัสดีครับ